Toyota Vigo Smart Cab Prerunner ตัวสูง เครื่องยนต์ สองจุดห้า ซีซี ปี สองพันสิบ ตัวนี้จะเป็นตัว VN Turbo แล้วนะครับ นะฮะ สภาพภายนอกก็ดูโอเคนะครับ สียังสวยอยู่ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเลย สีดำเดิมจากโรงงานครับผม รถคันนี้ก็หน้าเดิมหลังเดิม บางเดิมทั้งคัน ข้างหลังเดิมๆครับ สติกเกอร์ ลาเบลต่างๆ ตัว E ให้ดูรอบคันก่อน มาพร้อมล้อแม็ก ซูสคอบรา แล้วก็ยางเป็นสไตล์ออฟโรดครับผม ดูภายนอกก็สภาพดุดันเข้มแข็งพร้อมลุยได้ทุกที่ครับโอเค ตัวนี้จะเป็น Smart Cab แคปเปิดได้ครับผม ให้ดูนะ เปิดได้กว้างๆเลยครับ ภายในก็สวยสะอาด นี่ผมให้ดูภายในอาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่าครับข้างหลังกว้างเลยครับโอเคเดี๋ยวให้ดูสภาพห้องเครื่องยนต์ นี่ครับ เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สองจุดห้า เครื่องเดิมๆครับ ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไร แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆเลยครับ นี่ครับ คานหน้า คานหน้าก็สมบูรณ์แบบ รอยอาร์คต่างๆ นัมเบอร์ นี่ครับ น็อตฝากระโปรง เครื่องยนต์แห้งๆครับผม นี่ ถ่ายไม่ค่อยเห็น ให้ดู ให้ดูน็อตฝากระโปรงว่า นี่น็อตไม่เคยขันเลยครับ น็อตเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้ โตโยต้า อ่ะ ลาเบล ห้องเครื่องก็เดิมทุกจุดครับ เรามาฟังเสียงดีกว่า เสียงเครื่องก็เดินนิ่งปกตินะ ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆนะครับผมขับทางไกลได้สบาย นี่ครับ ลองเร่งเครื่องดู เสียงเทอร์โบทำงาน เร้าใจมาก แอร์เย็นปกตินะครับ แอร์เย็น อันนี้จอ Android วิทยุ สามารถ ต่อบลูทูธได้ ปิดได้ เกียร์ธรรมดา กระจกมองข้าง กระจกไฟฟ้า อันนี้ก็ปรับ ปึ๊บ มันก็จะหมุน ออโต้ให้ ไฟส่องแผนที่ ติดทุกจุด อ่ะดูกระบะท้ายกันครับ กระบะท้ายโตโยต้าครับผม แม็กไลเนอร์เดิมๆ นี่ครับท้าย รอยอาร์คเดิมๆยังอยู่ ไม่เคยชนนะครับ นี่คือเดิมๆเลย แม็กไลเนอร์ยังสวยๆอยู่เลยครับ ด้านบน หลังคาก็บางเดิมทั้งคันครับผม หลังคาสวยๆ แม็กไลเนอร์เดิมๆไม่เคยเจาะ ไม่เคยเจาะไม่เคยใส่ครอบ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆครับนี่ มาพร้อมยางอะไหล่ ยางอะไหล่อยู่ครบครับ โอเคก็มี มีสมุด ภาษีหมด ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด ก็คือภาษีถึงถึงสิ้นปีนี้เลยครับ หมดปีหน้านู่นนี้เล่มทะเบียน พร้อมโอนครับผม เอกสารต่างๆ ครบถ้วนพร้อมโอน นะ กระจกหน้าก็ เดิมๆครับผมนี่มี สกรีนโตโยต้า กระจกเดิมจากโรงงาน มองเห็นไหมเนี่ยรอยสกรีน ให้ดูตรง อันนี้ดีกว่า โอ้ แน่นปึ๊กเลยไม่เคยแกะ อืม นี่ฮะ เห็นไหม ดูรอยเม็ดอาร์ค อันนี้คือรอยเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงาน นี่ เราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เปิดได้ นี่ เห็นไหมครับ สมบูรณ์แบบ ไม่เคยโดนชนหนักมา Smart cab สติกเกอร์เดิมๆก็ยังอยู่ครับผม มีให้ดูพวก บานพับ บานพับไม่เคยถอดไม่เคยซ่อม อืม ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว <laughs> รถมันก็คือรถดีๆ คันหนึ่ง ราคาก็สมเหตุสมผลครับผม คันนี้ขายอยู่ สองแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดได้อยู่นะครับ ราคาก็ต่อรองได้อยู่ ยังไงก็ โทรมาคุยกันก่อนได้ครับ คุยรายละเอียดได้ จะมาดูรถก่อนหรือว่า จะให้ผมขับไปส่งต่างจังหวัดก็ได้ครับผม ทางเรา ยินดีบริการครับ เดี๋ยวให้ดูไมค์ อืม เห็นเลขไมล์ไหม มาอยู่ที่ สองแสน หนึ่งหมื่นหกพัน แปดสิบสี่ โดยปกติแล้วรถปี สองพันสิบ ไมล์ก็จะอยู่ประมาณ สองแสน อัพเนี่ยแหละครับ อันนี้คือวิ่งน้อยแล้วนะครับ ที่บ้านผมก็ใช้รถปี สองพันสิบ เหมือนกัน ไมล์อยู่ปาเข้าไป สองแสนห้า แล้ว ขนาดว่าวิ่งน้อยมากๆแล้ว ไมล์ไม่ได้พิรุธไม่ได้อะไรนะ อันนี้เป็นแชสซีช่วงล่าง แชสซีเดิมๆไม่ได้ตัดต่อครับ ตรวจสภาพผ่านแน่นอน หมายเลขแชสซี หมายเลขเครื่อง ตรงกับในเล่ม มาพร้อมกับ อันนี้เป็น ล็อกเทค กุญแจรีโมท ช่วงล่างก็แน่นๆนะครับผม ขับไปนี่ช่วงล่างแน่นมาก ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเลยครับ ขึ้นลูกระนาดทางขรุขระ สบายมาก ให้ดูช่วงล่างก่อน ท่อแคทก็เดิมๆ ท่อแคทไม่ได้ตัดออก นี่ครับ ดอกยางเนี่ย ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยครับ ใช้ได้อีกนาน อืม นี่เพจเดิม ไม่เคยแกะ ไม่เคยทำสี ปั๊ม เอ บี เอส อืม จะโม้ตรงไหนต่อดีนะ โอเคครับผม ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง ห้าห้าหก สี่สี่เก้าเก้า ศูนย์หกสอง ห้าห้าหก สี่สี่เก้าเก้า นะครับ ยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โอเค มาลองขับดูก่อนได้ครับผมคันนี้ รับรองว่าถูกใจแน่นอน ลุยได้ทุกที่ ขึ้นเขา ขึ้นเหนือ ลงใต้ ลุยน้ำ ไปได้หมดครับ ไปละ ไม่รู้จะถ่ายอะไรละ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ